สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หนุ่มใช้ปิ่นทองขอแฟนแต่งงาน แต่โดนโยนทิ้ง พอรู้ราคา อึ้งกันหมด หนุ่มใช้ปิ่นทองขอแฟนสาวแต่งงาน แต่กลับโดนโยนทิ้ง ผู้เชี่ยวชาญเผยมูลค่า ตกใจกันทั้งรายการ สำนักข่าวต่างประเทศรายงาน ชายหนุ่มคนหนึ่งออกมาเล่าเรื่องราวของตนเอง เกี่ยวกับความผิดหวังที่นำของโบราณเก่าแก่ของตนเอง มาขอสาวแต่งงาน แต่ดันถูกปฏิเสธ แถมโยนทิ้งลงพื้น เนื่องจากคิดว่าเป็นของปลอม ชายหนุ่มช้ำใจหนักจนมาออกรายการประเมินสมบัติของสถานีโทรทัศน์ CCTV กลางของจีน ที่มักนำของโบราณวัตถุและสมบัติล้ำค่ามากมาย ที่มีมูลค่าทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม มาให้ผู้เชี่ยวชาญพิสูจน์ว่าของแท้หรือของปลอม ชายหนุ่มคนดังกล่าวเผยว่าเขามาจากเมืองซีอานในมณฑลสานซีประเทศจีน วันนี้เขามาที่นี่โดยมีจุดประสงค์ เพื่อขอให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบว่าปิ่นทองที่บรรพบุรุษทิ้งไว้เป็นของเก่าหรือไม่ และมีมูลค่าเท่าไหร่ หลังจากพูดอย่างนั้นชายหนุ่มค่อยๆเปิดกล่องไม้และหยิบปิ่นสีทองออกมาจากภายนอก ปิ่นมีความสดใส อ่อนช้อย แกะสลักอย่างประณีตและงดงาม ในบริเวณด้านบนยังประดับด้วยอัญมณีหลากสี ดูหรูหราและสง่างามมาก พิธีกรเห็นแล้วถึงกับต้องอุทานว่า โอ้ ปิ่นนี้สวยมากๆ ดูเลอค่ามาก แต่ทำไมดูไม่มีความสุขเลย เมื่อได้ยินคำถามนี้ ความทรงจำอันน่าเศร้าของชายหนุ่มก็กลับมาท่วมท้น เขาเล่าเรื่องราวของตนเองที่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องการนำปิ่นทองอันนี้มาประเมินในรายการ หนุ่มเล่าว่าตนเองมีความรักที่ลึกซึ้งมาก่อน ทั้งสองฝ่ายยังหารือเกี่ยวกับการแต่งงาน แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ผล เนื่องจากความขัดแย้ง ธรรมเนียมและสินสอด แฟนสาวขอให้ฝ่ายชาย มอบของขวัญแต่งงานมูลค่า 200,000 หยวน 975,023 บาท เพื่อที่เธอและครอบครัวจะได้ลืมตาอ้าปากได้ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ทำให้ชายหนุ่มลำบากใจ เพราะเขาใช้เงินเก็บทั้งหมดเพื่อซื้อบ้านใหม่และรถจึงไม่สามารถมีเงิน 200,000 หยวน เพียงพอสำหรับงานแต่งงาน ดังนั้นเขาจึงเจรจากับแฟนสาว โดยหวังว่าเธอจะลดค่าสินสอดลงเล็กน้อย แต่หญิงสาวไม่เห็นด้วย โดยยืนยันว่าจะขอเงิน 200,000 หยวน ทั้งสองฝ่ายโต้เถียงกันหลายเดือน แต่กลับไม่เป็นผล จนกระทั่งแม่ของชายหนุ่มเสนอความคิดนำปิ่นทองคำที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ให้เป็นของขวัญวันแต่งงานแทน เพราะแม่คิดว่าเข็มกลัดทองคำนี้มีค่ามากกว่า และเป็นมรดกตกทอดมาหลายชั่วอายุคน จึงเหมาะมากที่จะมอบให้ลูกสะใภ้ในอนาคต เมื่อชายนำปิ่นทองคำนี้ไปขอแฟนสาวของเขา กลับถูกปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย เธอโยนปิ่นทองคำลงพื้น คิดว่าเป็นของปลอม ไม่คู่ควรกับเธอ จึงประกาศแยกทางความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็พังทลายลง เพราะเหตุนั้น ชายหนุ่มกล่าวว่า เขายิ่งคิดก็ยิ่งโกรธและรู้สึกไม่ยุติธรรม จึงตัดสินใจเอาปิ่นทองมาประเมิน จากนั้นผู้เชี่ยวชาญก็เริ่มตรวจสอบ พร้อมกับเบิกตากว้างราวกับว่าเขาเพิ่งพบบางสิ่งที่ไม่ธรรมดา ผู้เชี่ยวชาญค่อยๆ วางปิ่นลง และอธิบายว่าปิ่นนี้หนักมาก เป็นทองคำแท้แน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นยังมีความสวยงามและหรูหรามาก นอกจากนี้เมื่อมองลึกเข้าไปข้างใน ผู้เชี่ยวชาญพบตาประทับของกษัตริย์เฉียนหลง ทั้งมังกรและเฟิ่งหวงนกฟีนิกซ์ที่นำพาความเจริญรุ่งเรืองและความสุข ดังนั้นนี่อาจเป็นปิ่นทองคำที่สั่งผลิตสำหรับนางสนมหรือเจ้าหญิงในราชสำนัก ผู้เชี่ยวชาญกล่าวเสริมต่อว่ามูลค่าของปิ่นทองคำนี้ค่อนข้างสูง โดยปัจจุบันมีมูลค่า 3 ล้านหยวน 14,625,360 บาท นอกจากนี้มูลค่าของมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นอีกด้วย เมื่อได้ยินเช่นนั้น ชายหนุ่มก็ตกตะลึง ไม่กล้าเชื่อว่าจะเป็นความจริง เพราะเขาและครอบครัวไม่เคยคิดว่าจะได้สมบัติล้ำค่าเช่นนี้มาครอบครอง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ